สาวโบขยันจนมีทุกอย่างค่ะ หลายคนต้องทราบกันดีนะคะสำหรับสาวโบแวนด้าค่ะ เจ้าตัวเป็นภรรยาของอดีตพระเอกดังอย่างหนุ่มปอทฤษฎี แม้ว่าเจ้าตัวเนี่ยก็จะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ แต่เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่สตรองมากๆเลยละค่ะ ทางด้านของคุณปอทฤษฎีเองก็ได้จากไปแล้วนะคะแต่ก็เป็นสามีที่สร้างชื่อเสียงไว้อย่างเยอะแยะมากมาย หลายคนเองต้องจำกันได้ค่ะ กรณีของคุณปอที่จากไปเลยทำให้สาวโบภรรยาสุดที่รักกลายเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวอย่างเต็มตัว เลี้ยงดูบุตรสาวอย่างน้องมะลิค่ะ เลี้ยงมาด้วยลำแข้งของตัวเอง แม้ว่าจะลำบากขนาดไหนแม่โบก็สู้เพื่ออนาคตของลูก และแถมทางด้านของแม่โบเองเนี่ยก็ยังมีบุตรชายคนโตด้วยนะคะ คือน้องออโต้การโสพลค่ะ เป็นบุตรจากอดีตสามีคนแรก ตอนนี้ก็โตเป็นหนุ่มแล้ว ช่วยเจ้าตัวดูแลน้องสาวเป็นอย่างดีอีกด้วย ซึ่งโบบอกว่าเธอเองเนี่ยรู้สึกโชคดีมากๆนะคะ ที่บุตรทั้งสองเป็นคนดี เชื่อฟัง มีความสามารถ ทำให้เจ้าตัวภูมิใจเสมอ แม้ว่าหลายคนจะมองว่าเจ้าตัวเนี่ยมีชีวิตที่สุขสบาย ก็เพราะว่าสามีและบุตร แต่เจ้าตัวยืนยันว่ามีทุกวันนี้ได้เนี่ยเพราะความขยันทำมาหากินของตัวเองด้วย หลังจากสามีจากไปเจ้าตัวก็กลายเป็นเสาหลักให้กับครอบครัวทำงานทุกอย่างด้วยตัวเอง ต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆแล้วค่ะ